แพทย์เผยเด็ก 3-11 ปีติดโควิดมากขึ้น อัตราครองเตียง 80% นายแพทย์สมศักดิ์อธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยว่าแม้จะมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น แต่ความรุนแรงน้อยกว่าที่ผ่านมา การที่เด็กๆติดเชื้อมากขึ้นนั้นอาจมีสาเหตุหลักมาจากการที่เด็ก 5-11 ปีเพิ่งได้มีการรับวัคซีนป้องกัน และมีการเปิดเรียนในบางโรงเรียน โดยตามปกติอาการของเด็กที่ติดเชื้อจะมีไข้อยู่ประมาณ 5 วัน แต่ต้องสังเกตอาการถึง 10 วัน และติดตามอาการจนกว่าจะครบ 14 วัน ส่วนการรักษาในเด็กเหมือนการรักษาในผู้ใหญ่จากการที่ได้มีการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญหลายรายพบว่าเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในเด็กส่วนใหญ่ไม่มีอาการหรืออาจจะมีอาการเพียงเล็กน้อยเหมือนเป็นไข้หวัดอาจต้องย้ำให้ผู้ปกครองเข้าใจและลดความกังวลได้ขณะที่ทางด้านของนายแพทย์อดิศักดิ์ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกล่าวเพิ่มเติมว่าช่วงอายุเด็กที่มีการติดโควิด -19 ที่พบบ่อยที่สุดจะเป็นช่วง 3-11 ปีสำหรับกลุ่มที่มีอาการรุนแรงมักจะเป็นกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคสมองหัวใจมะเร็งหรือ 7 กลุ่มโรคเรื้อรังทั้งนี้จากการสำรวจเตียงในเครือข่ายสำนักกรมการแพทย์ในกรุงเทพมหานครพบว่ามีประมาณ 500 กว่าเตียงมีอัตราการครองเตียงมากถึง 80% โดยเตียงเด็กนั้นจะมีการแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 เด็กแรกเกิด กลุ่มที่ 2 เป็นเด็กที่มีอายุ 1-11 ปี และกลุ่มที่ 3 เป็นเด็กที่มีอายุมากกว่า 12 ปีขึ้นไปสำหรับการเข้ารับการรักษาจะต้องมีการผ่านการประเมินการคัดกรองระดับความรุนแรงตามอาการของผู้ป่วยหากเด็กมีอาการไข้ไม่สูงไม่มีโรคประจำตัวรุนแรงเด็กไม่ซึมสามารถรับประทานอาหารได้มีคนดูแลและมีห้องน้ำแยกป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อสามารถที่จะเข้ารับการดูแลในรูปแบบของ Home Isolation รักษาตัวอยู่ที่บ้านโดยมีทางทีมพยาบาลติดตามอาการอย่างน้อยวันละ 1 ครั้งมีการส่งเครื่องมือในการวัดไข้เครื่องวัดออกซิเจนยาถุงขยะติดเชื้ออาหารรวมทั้งของเล่นให้กับเด็กด้วยส่วนในกรณีที่เด็กมีอาการเปลี่ยนแปลงเช่นไข้สูงกว่า 39 องศาขึ้นไปภายใน 24 ชั่วโมงไม่รับประทานอาหารหายใจเร็วมีระดับออกซิเจนที่ปลายนิ้วมือน้อยกว่า 96% ให้รีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน